ว่ากูเป็นไผอะเนี่ย ฮะ
ดูดีนะครับ ดูดีนะครับ มีการอัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับ แล้วแชร์ไปแล้ว
ตอนนี้โทรหาภรรเมียอยู่ที่ศูนย์สารสนเทศ ราชภัฏสกลนคร เอาหมุดดอกจันขึ้นมาได้มันอยู่ไหม นี่คือระบบอย่างแท้จริงนะเว้ย ติดตามตัวด้วย แม้กระทั่งปลายนอแตดมึงนะเข้าใจหรือเปล่า นะ
โอเคครับ ไม่มีใครรับสายนะ
โทรหาเบอร์ภรรเมีย สวทช สวทช ราชภัฏสกลนครหรือวิไลครู
กดวางสายแล้วนะครับ
เยอะสิ
อัดวิดี
เอาตัวเก่าออกมาเลยที่บักซักไม่ได้ตดนะแค่นั้นแหละเดี๋ยว รู้เรื่องแน่กันจะไหมมือนี่
โอไว้อยู่นะครับ โทรไปที่ ราชภัฏสกลนคร
เดี๋ยวใช่ทีนี้ เอาเพลงลำดวนออกมานะ มดคันไฟอ่ะ นั่นแหละเอาเพลงลำดวนมดคันไฟออกมา แล้วทำบัญชีอัตโนมัติขึ้นมา ส่งเข้าที่ร้านค้านายอดิเทพธานีด่วนแค่นั้น
ครับพี่ขอสายพี่ลำดวนหน่อยพี่ ครับ
ฉายาลำดวนชวนสยองจากนนทบุรี อบรมรุ่นเดียวกันกับผม เดี๋ยวผมจะมอบให้บริษัท ช่วยเคลียร์เรื่องนี้ช่วยเคลียร์เรื่องนี้กับไอ้วีระ วัดท่าไม้ โอเค เปิดหมวกเนี่ย เห็นหน้าหรือยัง เอาตอนวิ่งรับก็ได้ละ เอาแผลเป็นขึ้นมาเลยละ นนทบุรีนะอสมท
ครับผมครับ พี่ลำดวนอยู่ปะครับ โอนสายได้ปะครับโอนสายไปหาเพิ่นได้ปะ สมมติเจ้าเฮ็ดจังได๋เลยเฮ็ดงานจังได๋ศูนย์สารสนเทศ ราชภัฏสกลนครนะ ฮะอัดวิดีโอไว้เบิ่งอยู่เด้อบักวีลาอยู่หั่นวะ กูถามว่าบักวีลาอยู่หั่นวะ บอกมาเคลียร์กูด้วย บักวิลาอยู่ไส บักวิลาอยู่ไส มีอยู่แล้วเข้าใจไหม บอกมารับสายกูด้วย มันไปไส มันไปแดกไส โคตรแม่มึง อีคุย